สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกับครูอ้อย ประภาภรณ์เช่นเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของธรรมชาติของภาษาค่ะ เรามาดูธรรมชาติของภาษานะคะ คำว่าธรรมชาติของภาษาเนี่ยนะคะ ภาษาเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อใช้สื่อสารระหว่างมนุษย์ด้วยกัน ภาษาเริ่มจากการเปล่งเสียงกลายมาเป็นภาษาพูด ต่อมามนุษย์จึงรู้จักขีดเขียนอักขระขึ้นเป็นคำเพื่อแทนเสียงพูด จึงเกิดเป็นภาษาเขียนขึ้นค่ะ ภาษามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของผู้ผู้คนในสังคมที่เปลี่ยนไป ในมิติหนึ่งมนุษย์เป็นผู้กำหนดและก็ใช้งานภาษานะคะ แต่ในอีกมิติหนึ่งภาษาก็มีพลังหรืออิทธิพลต่อสังคมมนุษย์เช่นกันค่ะ การใช้งานภาษานะคะทำให้ระบบความคิดของมนุษย์เนี่ยมีโครงสร้างอย่างที่เป็นอยู่ ภาษาทรงอิทธิพลต่อวิถีชีวิต ซึ่งได้พัฒนามาเป็นวัฒนธรรมและประเพณีนะคะ เรามาดูความหมายของภาษานะคะ ภาษาก็คือเครื่องมือสื่อสารระหว่างสิ่งมีชีวิตไม่ว่าคนหรือสัตว์ เมื่อรวมกันเป็นกลุ่มย่อมมีการสื่อสารระหว่างกัน หนึ่งก็คือเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้เช่นการเรียนการสอน เพื่อบ่งบอกความรู้สึกก็เช่นการโอบกอด แล้วก็เพื่อให้สัญญาณก็เช่นการบินวนของฝูงผึ้งเป็นต้นนะคะ ภาษาอาจจะอยู่ในรูปแบบใดก็ได้ เช่นนะคะ วจนภาษา คำว่าวจนภาษาก็คือภาษาที่ใช้ถ้อยคำนะ โดยมีการจัดภาษาขอออกเป็นระดับนะคะ มีระดับของภาษา แล้วก็อวจนภาษาก็คือภาษาที่ไม่ไม่ใช้ถ้อยคำ ได้แก่การแสดงกิริยาท่าทาง สีหน้า สายตา น้ำเสียง การใช้มือ วัตถุหรือสัญญาณต่างๆ ซึ่งมนุษย์เป็นสัตว์ประเภทเดียวที่สามารถประดิษฐ์คำเพื่อแทนเสียงพูดได้นะคะ มาดูลักษณะของภาษานะคะ หนึ่งค่ะ ภาษาใช้ เสียงสื่อความหมาย นะคะ มาดูที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เสียงที่สัมพันธ์กับความหมาย นะคะ การเลียนเสียงธรรมชาติ สามารถเดาความหมายได้ เช่น แมว ตุ๊กแก รถตุ๊กตุ๊ก นะคะ สองค่ะ เสียงไม่สัมพันธ์กับความหมาย คนกำหนดความหมายขึ้น เช่น บ้าน ลิง มด อันเนี้ยนะคะ เป็นใช้ภาพนะคะ ใช้ภาพ ซึ่งไม่ ไม่สัมพันธ์กับเสียงธรรมชาตินะคะ ลักษณะของภาษาในข้อที่สองนะคะ ภาษาประกอบด้วยหน่วยเล็ก ซึ่งประกอบกันเป็นหน่วยใหญ่ขึ้น ได้แก่เสียง คำ กลุ่มคำ ประโยค เรื่องราว นะคะ ลักษณะของภาษาในข้อที่สามนะคะ ภาษามีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของภาษาเนี่ยนะ เนื่องจากการพูดในชีวิตประจำวัน เช่น การกลืนเสียง กร่อนเสียง อิทธิพลของภาษาอื่น เช่น การยืมคำ การเลียนแบบสำนวนหรือประโยค การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีต่างๆ ทำให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้น ส่งผลให้คำเก่าที่เคยใช้แทนที่ด้วยคำใหม่ และการเรียนภาษาของเด็กนะคะ เรามาดูลักษณะของภาษาในข้อที่สี่นะคะ ภาษามีลักษณะเฉพาะที่ต่างและก็เหมือนกันนะคะ สี่จุดหนึ่ง ลักษณะเฉพาะที่ต่างกันของแต่ละภาษาได้แก่ เสียงชนิดของคำและไวยากรณ์ค่ะ สี่จุดสอง ลักษณะเฉพาะที่เหมือนกันในแต่ละภาษาก็เช่นนะคะ เสียงสื่อความหมาย มีวิธีการสร้างคำหลากหลาย สำนวนสุภาษิต คำชนิดต่างๆ สามารถขยายประโยคได้เรื่อยๆนะคะ มีวิธีการแสดงความคิดคล้ายกันและมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ธรรมชาติของภาษากับครูอ้อย ประภาภรณ์ก็ขอจบเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ครูอ้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ